โอ้ควันเยอะจัดครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube สิบพลครับ อ้าว <laughs> วันนี้พาชม การรากดินแบบลั่นๆครับวันนี้ ใจยาวจัดครับฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ครับเพลาเดียวรุ่นสาม เป็นเสื้อลายครับวันนี้ โอ้ อัดดินมันมันมันเลยนะครับ อัดดินมาเต็มผานเลยครับโอ้ ว่าเครื่องแน่นเครื่องดีครับคันนี้ โอ้โห นี่เสียงอย่างลั่นครับวันนี้ <coughs> อือ ว่าอัดหน้าดินมา เต็มเต็มเลยครับนี่ เปิดหน้าดินเลยฟอร์ดนี่ ยากแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาครับลากกำลังมันเลยรถฟอร์ดเท่านี้ โอ้ โอ้ถือว่าแรงจัดครับคันนี้ แรงดีไม่มีหมดครับ ว่าอัดดินมาเต็มๆนี่อัดมาหนักๆนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ อ่า โอ้ย เอาใครอยากสนใจ คันนี้มีไหมครับ <laughs> เปิดราคามาที่ สามสิบเจ็ดต่อรองนะครับ สามแสนเจ็ดต่อรองได้ครับ ถือว่าเครื่องดีเลยคันนี้ หกหนึ่งศูนย์รุ่นสามปั๊มกลม สามหกสามเจ็ดต่อรองได้ครับ ฟอร์ดสำหรับคนที่ เอาไปใช้งานครับถือว่าโอเคเลยนะเครื่องนี่ดีเลยครับ ตัวนี้เครื่องแน่นเครื่องดีครับ ถือว่าทำงานทั้งวันได้เลย นะครับ เออ ว่าวันนี้ที่อุบลนี่แหละ แดดร้อนมากครับ ประมาณ สามสิบสี่ได้ครับช่วงนี้ ว่าร้อนเป็นพิเศษเลยนะครับ เอ้ย เสียงอย่าเป็นบาดบาดครับพี่น้องฟอร์ดต้องสไตล์ดุดันหน่อยครับ โอ้ โอ้ใบมีดหน้าก็กำลังไปแล้ว เปิดราคาที่สามสิบเจ็ดครับแม่ก็สนใจติดต่อสอบถามก็ศูนย์ หก สาม แปด แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ดครับ ศูนย์ หก สาม แปด แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ดครับ สำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานครับ ถือว่าคันนี้เครื่องแน่นแน่นอนครับรับกันเลย โอ้ หอยดินมาไว้ครับเดี๋ยวก็รากยาวๆแล้วสักครู่ อัดเต็มเต็มไม่มียุบครับ เขาเดียวนี่กำลังเยอะนะครับด้านหลัง เพราะว่ามันมีไม่มีแรงฉุดกันเลยนะครับ ว่ากำลังทิ้งอยู่ล้อเดียวนะครับไม่เหมือนสองเพลาครับ เออ ไม่มีควัดครับพี่น้อง <laughs> เออ มันเลย โอ้ย จัดครับ จัดจ้านในย่าน หมู่บ้านครับวันนี้ <laughs> ไม่ไปย่านทุ่งแล้ว ย่านหมู่บ้าน โอ้เบิกลงข้างๆลึกเลยครับ ต่างระดับเลยครับ เออเป็น งานเหมานะครับอยู่ดิ ก็ส่วนใหญ่รถไถฟอร์ดนี่รถไถใหญ่เขาจะเหมานะครับ งานชั่วโมงไม่ไหวครับ ไม่คุ้มนะครับรถใหญ่นี่เป็นงานชั่วโมงนี่โอ้โห รอแร่เลยนะครับ อืมหือ เอาสำหรับใครที่สนใจคันนี้ครับ ต่อต่อสอบถามมาได้ครับคอมเมนต์มาครับ เบอร์โทรให้รับอยู่ในช่วงต้นก็ศูนย์ หก สาม แปด แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ดครับ รถจุดที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ สนใจมาดูแล้วก็โทรมาเลยครับเดี๋ยวพาไปดูให้ครับ เครื่องดีแน่นอนครับคันนี้เอา สำหรับคลิปนี้แล้วก็เอาเวลาพาจากไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมติดตามรับชมคุณ เอฟ ซี ท่านครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ